รู้ไหมครับว่ากระดูกอ่อนข้อต่อมนุษย์สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้นะครับ โดยสารสำคัญในหมอนรองกระดูกข้อต่อนะครับ นอกจากจะประกอบด้วยน้ำกรดไฮยาลูโรนิกนะครับ แล้วก็คอลลาเจนแล้วเนี่ยยังประกอบไปด้วยโปรตีโอไกลแคนนะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่มีผลสำคัญนะครับต่อกล้ามเนื้อต่อกระดูกแล้วก็ผิวหนังแล้วด้วยนะครับ โปรตีโอไกลแคนนะครับมีประวัติยาวนานมากนะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เมืองฮอกไกโดนะครับจะนิยมนำนะครับสันจมูกอ่อนของปลาแซลมอนเนี่ยนะครับมาดองใส่กับหัวไชเท้าแล้วก็กรดน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับซึ่งมีงานวิจัยว่าพอรับประทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแล้วเนี่ยทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีงานวิจัยว่าถ้าเกิดเราทานโปรตีโอไกลแคนนะครับในระยะเวลาที่เพียงพอนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะทำให้กระดูกอ่อนข้อต่อสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้และโปรตีโอไกลแคนจากสันจมูกปลาแซลมอนนะครับเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับจะต้องได้จากเมืองนะครับฮอกไกโดแล้วก็อาโอโกริซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกตอนนี้นะครับและสารอาหารที่สำคัญที่ผมพูดถึงนี้นะครับได้อยู่ในยูโปรเฟกกระปุกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งยูโปรเฟกชนิดนี้นะครับจะช่วยลดอาการข้อต่ออักเสบนะครับเพิ่มน้ำเลี้ยงไขข้อแล้วก็เพิ่มมวลกระดูกของข้อต่อขึ้นมาใหม่ด้วยทำให้เสริมสร้างกระดูกอ่อนข้อต่อนะครับให้แข็งแรงขึ้นสำหรับท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกข้อต่อเสื่อมนะครับนอกจากเราจะรับประทานเป็นโปรตีโอไกลแคนจากธรรมชาติแล้วนะครับเรายังจะต้องมีการฟื้นฟูนะครับในส่วนของเส้นประสาทด้วยซึ่งสารอาหารตัวนี้นะครับจะเป็นนวัตกรรมไซนิกนะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับไซนิกคืออะไรเป็นนวัตกรรมในการดูดซึมสารอาหารได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเรารับประทานตัวนี้นะครับควบคู่กันนะครับสองตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษครับตัวนี้เสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนส่วนตัวสีเหลืองนะครับจะเป็นตัวเสริมสร้างกระตุ้นฟื้นฟูเส้นประสาทแล้วก็เส้นเอ็นนะครับที่อักเสบนะครับใครที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงอันนี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่ากระดูกกดทับเส้นประสาทจนทำให้เส้นประสาทอักเสบมากแล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องทานเป็นคู่นะครับก็คือมีตัวนี้เพื่อกระตุ้นเส้นประสาทด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ดูแลมาแล้วหลายวิธีไม่ดีขึ้นนะครับสามารถทักเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ